อันนี้คือต้น รถไถแสดงว่าไม่มี รถขี้มาป้วน <laughs> ถ้ามีรอยรถไถหรืออะไรแสดงว่ามีรถขี้มารถให้มันปุ๋ยนะคะ ก็ คืออย่าเก็บแบบนั้นนะ <laughs> เราเก็บได้แต่อย่าไปเก็บจนแบบแบกกลับบ้านแบบนั้นไม่ดีนะคะ คือสามารถเก็บได้เล็กๆน้อยๆนะคะ ฝรั่งเขาไม่หวง แต่ ก็ มารยาทนะคะ อย่าไปเก็บเยอะให้รู้จักเกรงใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เก็บพอแกงพอกินได้เนาะค่ะเนาะ ดูค่ะ เดี๋ยวหนูจะถ่ายให้ ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้มันบานเดี๋ยวหนูจะมา รีวิวให้ดูอีกทีเด้อค่ะ นี่ค่ะ ดอกเขาจะเป็นอย่างนี้ ดอกเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ดูดิ เยอะมากค่ะ ดูค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูขอถ่ายไว้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอเก็บสัก 2-3 ต้น ค่ะ โอ้ย มุมสวยๆค่ะ ดอกเรฟ ดอกที่เขาไปทำน้ำมันที่เดนมาร์กนะคะ สวย สวยมากค่ะ เหมือนต้นคะน้าบ้านเราเด้อค่ะ นี่ค่ะ ต้นคะน้าบ้านเราชัดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเก็บสัก 2-3 ดอกเนาะค่ะ เก็บเอาไปให้พี่สาวสักกำก่อน เสียงหักดังเปาะเปาะเลย พี่สาวบอก พอแล้วค่ะ5 กำ 4-5 ดอกพอแล้ว มันเยอะอะค่ะ ถ้าดอกอ่อนๆก็พอแกงกินนะคะ เสียงดังเปาะเปาะเลยค่ะ เอาแต่ยอดอ่อนๆพอแล้วค่ะ เพราะว่าต้นมันก็จะบานดอกอีกนะคะ นี่ค่ะ นี่พอแล้ว แค่นี้พอแกงค่ะ
มือทะเลค่ะ
อุ้ย นี่ค่ะอุ้ยลมเย็น อยากแก้ผ้าตอนนี้ค่ะ อยากแก้ผ้าตอนนี้ ขึ้นเขามาเหนื่อยมาก ค่ะ นี่ค่ะดอกป่าเล็บที่หนูบอกเมื่อกี้ ดูนะคะ วิวก็ยังเห็นอยู่สวยๆเลยค่ะนู่น สวยมากเลยค่ะ ตรงนี้คือป่า เหมือนข้าวฟ่างอะค่ะเขาเลิกเพิ่งปลูกใหม่ เขามีม้านั่งให้ด้วยนะคะ ตอนนี้หนูอยากแก้ผ้ามากเลยร้อน เดินขึ้นเขาค่ะ นี่ค่ะหมูอบนะคะ จะใช้ทำ ผัดดอกเล็บหรือว่าต้นเล็บที่หนูเก็บมาวันนี้นะคะ นี่ค่ะ เมนูวันนี้ คือผัดน้ำมันหอยดอกเล็บหรือต้นเล็บเดนมาร์กนะคะ เมนูก็จะออกเป็นแบบนี้ หนูไม่ใส่หมูเยอะเพราะว่าหนูไม่ชอบหมูค่ะ นี่ค่ะ เด็กๆก็ชอบนะคะนี่ลองทำดูนะคะ นี่ค่ะ น่ากินนะคะ ไม่ขมอร่อยค่ะกรอบ เอาละค่ะ เมนูต้นเล็บแล้วก็ ดอกเล็บเดนมาร์กค่ะ จบคลิปด้วยเมนูนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ทางช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะจ้า สวัสดีค่ะ